ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เป็นกิจกรรมของพี่เสือวันแรกนะคะ ก็เอา ธีมสไตล์เดิมของเรานะคะ คือเน้นจบคะแนนเต็มไม่เน้น turn นะคะไปเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันว่าวิธีการเล่นของเราเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวทีมกับวงแหวนต่างๆเดี๋ยวบอกท้ายคลิปนะ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย เรื่องของ กิจข้างๆตรงนี้ก่อนนะคะ ว่าเขาให้ทำอะไรบ้าง เริ่มแรกเนี่ยคือวิญญาจารย์ลงต่อสู้6คน ฝ่ายเรามีควบคุม2ตัว ใช้พลังวิญญาณหรือว่าการใช้เกจเนี่ยประมาณมากกว่าหรือเท่ากับ100แต้มนะคะ ก็คือให้ใช้เกจเยอะๆนั่นเอง ฉะนั้นตัวละครที่นึกได้แน่นอนตัวแรกเลยก็คือปู่กระบี่ SP นะ แล้วก็สับนอก turn ปล่อย skill วิญญาณที่ไม่ใช่ skill ร่างจริงต่ำกว่า5ครั้ง หลังจากที่เราลองเล่นลอง test มาทั้งหมดแล้วเนี่ย skill วันนี้ที่มันจะนอก turn อะนั่นก็คือเดี๋ยวเอาให้ดู
我将赐予世间最深刻的痛苦。
ว่าทุกคนน่าจะบางอ้อกัน ถ้าหากว่าใครยิ่งเป็นหลงหลง4ดาวแดงด้วยแล้ว ต้องบางอ้อแน่ๆอะถ้าเป็นวิธีตีกระดูกเลยนะ ก็จะเป็นดึงหลงหลง
不允许任何人
แล้วก็ดึงนารีใช่ไหมอันนี้
伤害我的小龙。
step ตีกระดูกเลยนะ ดึงหลงหลงแล้วก็ดึงนารี
小龙，跟我一起保护大家。
โอเค เสร็จปุ๊บ นารีก็ไป skill 2
不要被我的笛音迷倒喽！
ไม่ใช่ skill รูปที่3
黑笛真身，
เสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวก็จะ
琉璃幻彩。
skill รูปที่2
欺骗我的话，涟漪我可是会很伤心的。
ซึ่งก็คือติดแหวนต้นไม้ เสร็จปุ๊บหลงหลงเนี่ย เมื่อกี้อะถ้าทุกคนมองทันอะเมื่อกี้น้องกด buff แหวนเนี้ย อัตโนมัติ คือเมื่อผล4ดาวแดง เมื่อหลงหลงหรือเพื่อนในทีมเล่นผ่านกันไปเพียงแค่3ตัวละครเท่านั้น หลงหลงจะ buff แหวน1ฟรีทันที ฉะนั้นก็คือการใช้ปล่อย skill วิญญาณนอก turn นั่นแหละที่เขาหมายถึงอะคราวนี้สมมติเราไปดึงให้กับปู่กระบี่
神光护体之下，九宝琉璃塔真身。
เดี๋ยวปู่กระบี่เล่น ปี buff
我将赐予世间最深刻的痛苦。神光护体之下，
เนี่ยที่หลงหลงเขาแบบปล่อยเองโดยอัตโนมัติอะอันนี้ก็คือว่านับเป็น1ครั้งแล้ว
无人能伤我分毫。
ซึ่งจริงๆเมื่อกี้ก็เท่ากับ2ครั้งแล้ว
我便是世人恐惧的梦魇。
จริงๆมันมีผ่านไปแล้วไงแสดงว่าน่ะ2ครั้งแล้ว
天地魔灵。
เดี๋ยวนี้สมมตินะ สมมติไป
想瞧我，
3
是你最大的错误。
อันนี้ให้เข้าใจกันก่อนว่ามันมาจากไหนนะคะ
挥剑杀敌，
我将赐予世间最深刻的痛苦。
七杀一刀，一剑封喉。
โอเค อันนานี้บัฟไป อันนี้ปู่เขาตีธรรมดามันไม่นับอยู่แล้ว
神光护体之下，
อันเนี้ย4ละ
无人能伤我分毫。
นี่ครั้งที่ 4แล้วนะหลงหลงครั้งที่4แล้วนะ
蛛网罗布，一击即毙。
บัฟไป
剑气纵横，仗剑退心，挥剑杀敌。
小瞧我，
5 เรียบร้อย
是你最大的错误。
เห็นไหม เห็นไหม อันเนี้ยก็คือเท่ากับว่าเราอะฆ่าบอสได้ก็จริง damage เราถึงก็จริง ทำได้100แบบ เกรดใช้เยอะถึงคะแนนตรงเนี้ยแน่นอน แต่ตรงเนี้ยมันจะไม่ได้ ฉะนั้นสิ่งที่เราจะแก้เกมในครั้งนี้นะคะ ก็คือ วิธีที่ติดเล่นน่ะคือ ปีปี buff 3 4 1 2 ปกติเลยค่ะ
最深刻的
แล้วน้องมังกรขาวเริ่มมาทุกๆตัวละครเลยเนี่ย เริ่มมา turn แรกให้ขี่กระบี่กันให้หมดเลย หลงหลงก็เนี่ยแหละคือสำคัญของน้องเลยให้ขี่กระบี่ตั้งแต่แรก น้องจะได้ไม่ปล่อย skill นอก turn ปีปีก็ขี่ไป นารีด้วย ปู่เปิด3 เปิด3ก็คือเปิดไอ้ skill รูปที่2เมื่อกี้ แล้วก็อันนี้3 4 1 2 ปกติ
世人恐惧的梦魇。
ปู่ขี่กระบี่เลยค่ะ ปู่อะไรวะ เซนต้าหลิว เซนต้าหลิว อันนี้หลังจากที่ปู่เขาเปิดเขตแดนแล้วเมื่อกี้ มันจะมีอยู่แค่2 turn นะ ให้ทุกคนนับกันดูด้วยนะ เพราะว่าเราจะได้เปิดขี่กระบี่อีกรอบหนึ่งนะคะ
剑退心，挥剑杀纵横。仗剑退心，挥剑杀敌。
โอเค อันนี้ก็ให้ดึงหลงหลง
任何人伤害我的小龙。琉璃幻彩。
แล้วก็เดี๋ยวดึงปู่ค่ะ
我将赐予世间最深刻的痛苦。
แล้วก็ดึงปู่
魔灵。
โอเค อันนี้เขารอบนึงก่อน แล้วเดี๋ยวอีกรอบนึงค่อยบัฟเขตแดนใหม่
一剑封喉退心，挥剑杀敌。永恒之窗。
โอเค
仗剑
เขตแดนอีกรอบ
挥剑杀
小瞧我，是你最大的错误。
หลงหลงก็ดึงให้ปู่เลย
小瞧我，是你最大的错误。琉璃塔真身。
เสร็จปุ๊บ ปู่ก็ skill 2ยาวๆเลยค่ะ จังหวะนี้คือพยายามดึงหลงหลงดึงปู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ
我将赐予世间最深刻的痛苦。
เพื่อให้เขาแบบ ได้ใช้เกจเยอะ
挥剑杀敌。
ๆ นาดีเนี่ยให้เปิด
欺骗我的话，
กายแท้ก่อน
我可是会很伤心的。
黑真身。
แล้วก็ติดแหวนต้นไม้ค่ะ
琉璃幻彩，不要被我的笛音迷倒了。听大海的歌声。
โอเค
唯我独尊，罗刹真身。
ใช่
我便是世人恐惧的梦魇。
3412 ครบปุ๊บก็เป็น 3434 ไปเรื่อยๆเลย ต้าหลิว ถ้าเพื่อความ safe ความชัวร์นะ ใช้อันนี้ เพราะว่าเราต้องการใช้เกจเน้นใช้เกจเยอะ
直面天使的辉光吧。
ๆ อ่ะ แล้วก็ดึงปู่
不许任何人伤害我的小龙！
七杀异动，一剑封喉。仗剑翠心，挥剑杀异动，一剑封喉。永恒之窗，剑气纵横。
ว้าย น้องมังกรไม่มีเกต อันนี้อาจจะสุ่มเสี่ยงหน่อยทุกคน เพราะว่า น้องมังกรเนี่ยจะต้องดึงปู่ ดึงหลงหลง
来一场堂堂正正的对决。
แล้วจะต้องครบ100 แต้มด้วย แล้วนาลีจะทำการระเบิดพอดี
蛛网罗布，
คือพอนาลีระเบิดแหวนต้นไม้เนี่ย
击其地。
มีอย่างเดียวคือถ้ามันไม่ตายกันหมดอะ
跟我一起保护大家。
มันจะซวยเอาถ้ามันไม่ตายหมด <laughs> คือถ้านาลีบังเอิญระเบิดปุ๊บแล้วมันตายกันหมดทุกตัวเนี่ย แปลว่าคะแนน100แต้มนี้จะไม่ได้ไง quest เนี้ย นึกออกใช่ไหม
仗剑翠心，挥剑杀异动，
หวังว่าจะครบ100แต้มอุ้ยครบพอดี
一剑封喉。
ครบพอดีและยังเหลือแหวนต้นไม้รอระเบิดด้วย
我便是世人恐惧的梦魇。仗剑翠心，挥剑杀敌。
สวยสวยสวย โอเค นาดีก็ไประเบิดค่ะ เรียบร้อย เรียบร้อย อันนี้คือทุกด้วงกับทุกอย่างทั้ง quest แล้วก็คะแนนที่ได้เต็มด้วยนะคะ โอเค เท่านี้แหละ เดี๋ยวเรื่องของ วงแหวนตัวละครละกันนะ อ้าว แล้วหลินไม่ได้ใช้อ่ะ อ๋อ ใช้ไม่ได้เพราะไม่มี6ปี อ๋อ แต่ก็ จำได้ว่าลงใช้ได้นี่ใช่ป่ะ ต้องกดลงใช้หรือเปล่า เหมือนจะมีผลอะ เมื่อกี้หลินไม่ได้กดใช้ไม่เป็นไร ไว้ลองใหม่ อ่ะ ก็จะเป็นเสือเสือป่องเสือนะคะ เป็น ATK ล้วนเลย แล้วก็อย่าลืมนะ ดูตีบวก ดูบวกวงแหวนข้างหลังด้วย ถ้าเป็นไปได้ แหวนมด แล้วก็แหวนน้องหมาค่ะ เช่นเดียวกัน ข้างในนี้ถ้าพัฒนาตีทะลวงได้ก็ตียัดเข้าไปนะ ให้มันเต็มไวๆ อ่ะ แล้วก็ กระดูกใดๆตรงนี้ก็ตามนั้นเลย เพิ่มแต้มนะคะ เป็น ATK ล้วน ขอเรียงทีละตัวดีไหม เรียงตามนี้แล้วกันทุกคนดูกันเอานะ นาดีเป็นมุมงูมุมงูนะคะ เป็นตีบวกเหมือนกัน แล้วก็วงแหวนข้างหลัง แล้วก็งูแหวนเนตรกับปีศาจต้นไม้ กระดูกเป็นแบบนี้ อ่ะ เพิ่มแต้มเป็น ATK ล้วนเหมือนกัน skill ขุมแม้โทษที skill ขุมของนาดีนะคะ เป็นขณะ turn ที่4กับขณะปล่อยควบคุมสำเร็จ ปูกระบี่เป็น อ๋อ เชดฉันไม่มีขุมให้พี่แกเลยเหรอเนี่ย โอเค สงสัยสลายไปให้6ปีกหมดแล้วมั้ง ก็จริงๆ ถ้าเป็นไปได้ในกรณีนี้นะสมมติใครที่ damage ไม่พอจริงๆนะคะ แนะนำว่าให้ไปสลายขุมจากตัวอื่นก่อน สลายขุมค้อนตัวอื่นอะแล้วมาให้ปูกระบี่ก่อนนะ อย่างน้อยต่ำๆสัก4ขุมหรือว่า6ขุม นี่คือมากสุดนะ6ขุมนี่กำลังดี4ขุมอะกำลังแบบพอใช้ได้ละนะ โอเค ต้าหลิวเป็น 2112 นะคะ เนื่องจากว่าถ้าหากว่าต้าหลิวเป็นแหวน buff แล้วเปิดเขตแดนอันเนี้ย ทุกคนมันจะเล่นนอก turn กันหมด แล้วมันจะเกินนอก turn 5 ครั้งอย่างที่บอก ก็เลยเปลี่ยนเป็น skill อันนี้แทนนะ เป็นม้าเหมือนเดิมแล้วก็เสียงกวางค่ะ เพิ่มแต้มเป็น HP ล้วน skill ขุมเป็นขณะปล่อย2ครั้งแรกกับฟื้นฟูพลังวิญญาณ มังกรขาวเป็นแหวน8นะ อันนี้อะไรก็ได้ แล้วก็เป็น2กับ2ค่ะ เพื่อให้ทีมเราอะได้เล่นเยอะขึ้น ได้เล่นเร็วขึ้น ไม่งั้นบอสมันก็จะมาแทรกเหมือนของลินนะ อย่างของลินนี่ไม่แน่จะต้องแบบหายัด speed ให้มันครบทุกวงอะมันอาจจะแบบว่าเร็วกว่านี้ได้ แบบบอสจะได้ไม่แทรก turn อันนี้ก็เป็นกระเรียนขนคามกับแสงแก้ว เพิ่มแต้มเป็น speed ล้วนค่ะ ขุมเป็นอัปเกรดแถบลงมือแล้วก็ปล่อย skill วิญญาณ ปีปีเป็น 1222 อันนี้ที่ใช้1นี่ก็กรณีคนไม่มีขาฟิวชั่นมังกรขาวนะ ใครมีขาฟิวชั่นมังกรขาวก็ให้ใส่เป็นแมงมุมแทนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นยานมังกรเขียวเหมือนเดิมสปิริตล้วน เพิ่มแต้มสปิริตล้วน skill ขุมเป็นลดพลังวิญญาณกับขณะตนเองใช้ skill หลงหลงเป็นดอกดอกกิเลนดอกเหมือนเดิมเลย crit rate ล้วนนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้เป็น6 buff ต้องการให้เป็น6 buff นะ แหวน4ให้เป็น 90,000 ค่ะ แล้วก็นี้เป็นเสียงกวางทั้งคู่ มี 200K กับ 100K skill ขุมเป็นปล่อย 4 ครั้งกับอัปเกรดแถบลงมือ เพิ่มแต้มเป็นสปิริตล้วนค่ะ เพิ่มเติมให้กับน้องหลงหลงนะ ก็คือถ้าน้องหลงหลงเปิดแหวน8 เมื่อกี้กรณีที่ทุกคนเห็นอะพอหลงหลง buff skill แหวน 4 อันเนี้ยให้กับตัว damage อย่างปูกระบี่เราอะหลินต้องมาคอยเก็บเมตตาเทพให้มันครบ 5 ชั้นใช่ปะอีกกรณีหนึ่งที่หลินคิดไว้อะคือให้หลงหลงเปิดแหวน 8 ใครที่หลงหลงเปิดแหวน 8 ได้ให้เปิดแหวน 8 นะคะ แต่ของหลินน่ะต้องการอันนี้ เมื่อเปิดแหวน 8 นอกจากนั้นหลงหลงต้อง 5 รุ้งด้วย เมื่อหลงหลง 5 รุ้ง หลงหลงเนี่ยจะใส่เมตตาเทพให้กับลูกทีมคนนั้นทันที 5 ชั้น ฉะนั้นอันเนี้ยหลินอะใช้ไม่ได้ เพราะหลินได้แค่ 3 รุ้งอันนี้ ถ้าหากว่าใครหลงหลง 5 รุ้ง ก็อย่าลืมเปิดแหวน 8 แล้วก็เล่น step เดิมแบบที่หลินเล่นเมื่อกี้เลยนะคะ แต่อย่างที่บอกถ้า damage ของเราล้นจนเกินไป damage ล้นเกิน นารีมันมาเร็วเกินหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ลองปรับช่องทางการเล่นกันดูว่า มันจะเล่นอะไรยังไงได้บ้างนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะทุกคนหวังว่าจะช่วยทุกคนได้นะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ